เงินเดือน 10,000 จะได้รับเงินบำนาญนะประกันสังคมต่อเดือนเท่าไหร่นะครับ วันนี้มาคิดกันนะครับ ในซีรีส์นะครับ เงินบำนาญพวกนี้นะครับ ผมจะพาทุกท่านไป รู้จักวิธีการคำนวณเงินบำนาญเรียกว่า เอาหลายๆคลิปเนี่ยมาคำนวณเลยนะโดยสมมุติตัวเลขเงินเดือนนะครับ ที่หลายท่านอาจจะมีเงินเดือนอยู่เนี้ยอยู่ในใจนะครับ แล้วก็ไปลองคิดดูว่าเทียบกับผมแล้วเนี่ยถูกหรือเปล่านะครับ ผิดก็มาคอมเมนต์ใต้ล่างนี้ได้นะครับ สูตรคำนวณผมย้ำอีกหลายๆรอบเลยนะครับ เงินบำนาญคือเงินชราภาพที่ประกันสังคมจ่ายให้กับผู้ประกันตนรายเดือนตลอดชีวิตนะครับ ผู้ประกันตนจะได้รับเงินบำนาญชราภาพ 20% ของค่าจ้างเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้าย และจะบวกเพิ่มอีก 1.5% ของระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบทุกๆ 12 เดือนนั่นเองนะครับ สูตรคำนวณจะแบ่งเป็น 2 อย่างนี้นะครับ ถ้าจ่ายครบ 15 ปีเต็มนะครับ ได้นี้เลย 15 ปีหรือ 180 เดือนได้สูตรนี้นะครับ สูตรที่ 2 จ่ายเกินใช้สูตรนี้ เพราะว่ายิ่งจ่ายเกินมากก็จะยิ่งได้เงินบำนาญที่มากขึ้นนะครับ ตารางเช็คสูตรที่เป็นมาตรฐานจะเป็นแบบนี้ ซึ่ง ของเงินเดือนเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายของเราจริงๆอ่ะมันไม่ได้เท่าแบบนี้หรอกนะ บางท่านไม่ได้เท่าแบบนี้ บางท่านเท่าก็เช็คได้ เพราะว่าคนที่จะเท่าเนี่ยคือเงินเดือนเฉลี่ยสูงสุดเต็มเพดานคือ 15,000 บาทนะ เป็นการคำนวณเงิน สูงสุดเลย แต่แน่นอนในการทำงานจริง พนักงานที่เงินเดือน 9,000 ก็มีเงินเดือน 10,000 ก็มีเงินเดือน 12,000 ก็มีนะครับ มันจึง เกิดเป็นคลิปวิดีโอที่ผมจะพาทุกท่านไปคำนวณในเรทเงินเดือนต่างๆนั่นเอง มาเริ่มกันเลยดีกว่า เมื่อไม่การเสียเวลานะครับ ไม่ต้องพร่ำพรรณนาเยอะ ทำงานส่งประกันสังคมมา 35 ปี จำนวนเงิน 10,000 บาทนะครับ นะ ตั้งสูตรตามที่บอกไป 35 ลบ 15 ก่อนนะครับ เท่ากับ 20 ปีนะครับ เอา 20 เนี่ยเป็นส่วนเกินเนี่ยนะครับ ไปคูณนะ เอา 1.5 คูณด้วย 20 เท่ากับ 30 เอา 30 มาบวก 20 นะครับ และคูณด้วย 10,000 บาทนะครับ 10,000 บาทเป็นเงินเดือนเฉลี่ยนะครับ 60 เดือนสุดท้าย นะครับ เงินเดือนเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายนะ คูณ 10,000 หาร 100 เท่ากับได้ 5,000 บาทนะครับ เท่ากับสูตรคำนวณนี้ ใครเงินเดือนเป๊ะๆเท่านี้ได้ 5,000 บาทไปเลย เยอะนะ มาทำงานส่งประกันสังคม 30 ปีจำนวนเงิน 10,000 บาทนะครับ สูตรคำนวณตามนี้เลยนะ 1.5 คูณส่วนเกินคือ 15 ปี คูณ 15 เท่ากับ 22.5 22.5 บวก 20 คูณด้วย 10,000 บาทนะครับ หาร 100 เท่ากับได้รับเงินบำนาญประกันสังคมนะครับ 4,250 บาทตลอดชีวิตทำงานส่งประกันสังคมมา 25 ปีจำนวนเงิน 10,000 บาทนะครับ 25 ลบ 15 เท่ากับเหลือ 10 ปี 10 คูณ 1.5 เท่ากับ 15 15 บวก 20 15 บวก 20 คูณ 10,000 หาร 100 เท่ากับ 3,500 บาทนะครับ เท่ากับได้ 3,500 บาทตลอดชีวิต ทำงานส่งประกันสังคมมา 20 ปีจำนวน 10,000 บาทนะครับ 20 ลบ 15 เท่ากับ 5 ปีนะ 1.5 คูณ 5 เท่ากับ 7.5 7.5 บวก 20 คูณ 10,000 หาร 100 เท่ากับ 2,750 บาทนะครับ เท่ากับได้เงินนี้ จำนวนนี้ตลอดชีวิต เรามาดูทำงานส่งประกันสังคมนะ 15 ปีอันนี้สูตรคำนวณจะใช้เรทนี้นะครับ กรณีจ่ายครบ 180 เดือน หรือเท่ากับ 15 ปีนะครับ ใช้สูตรนี้เลยนะ เอา 20 คูณ 10,000 หาร 100 เท่ากับ 2,000 บาทตลอดชีวิตนะครับ เอาละเรามาดู เรทนะครับ การส่งจำนวนปีอื่นๆบ้างล่ะนะครับ บางคนเนี่ย ไม่ได้อยู่ประกันสังคมจนครบตามเรทหรือตามอัตราที่กำหนดหรอก บางคนอยู่ 20 ปี 30 ปี 29 ปี 28 ปี แต่เขาไม่ค่อยมาคิดให้ดูนะ เขาก็บอกเป็นวิธีคิดแล้วไปคิดเอง นะครับ วันนี้ผมจะมาคิดให้ดู จะได้คิดตามกัน คิดให้ดูเพื่อเอาไปลองคิด นะครับ ด้วยวิธีการด้านบนเนี่ย ว่าเท่าหรือตรงกับผมหรือเปล่า จะได้รู้ว่าเราคิดถูกไหมนะครับ เวลาเราไปบอกให้เพื่อนๆ คนอื่นๆ คิดตามเนี่ยจะได้ง่ายนะครับ เอาละ35 ปี ส่งประกันสังคม 35 ปี ได้รับเงินบำนาญ 5,000 บาท ส่งประกันสังคม 34 ปี ได้รับเงินบำนาญ 4,850 บาท ส่งมา 33 ปี ได้รับเงินบำนาญ 4,700 บาท ส่งมา 32 ปี ได้รับเงินบำนาญ 4,550 บาท ส่งมา 31 ปี ได้รับเงินบำนาญ 4,400 บาท ส่งมา 30 ปี ได้รับเงินบำนาญ 4,250 บาท ส่งมา 29 ปี ได้รับเงินบำนาญ 4,100 บาท ส่งมา 28 ปี ได้รับเงินบำนาญ 3,950 บาท ส่งมา 27 ปี ได้รับเงินบำนาญ 3,800 บาท ส่งมา 26 ปี ได้รับเงินบำนาญ 3,650 บาท ส่งประกันสังคมมา 25 ปี ได้รับเงินบำนาญ 3,500 บาท ส่งประกันสังคมมา 24 ปี ได้รับเงินบำนาญ 3,350 บาท ส่งประกันสังคมมา 23 ปี ได้รับเงินบำนาญ 3,200 บาท ส่งประกันสังคมมา 22 ปี ได้รับเงินบำนาญ 3,050 บาท ส่งประกันสังคมมา 21 ปี ได้รับเงินบำนาญ 2,900 บาท ส่งประกันสังคมมา 20 ปี ได้รับเงินบำนาญ 1,750 บาท ส่งประกันสังคมมา 19 ปีได้รับเงินบำนาญ 2,600 บาท ส่งประกันสังคมมา 18 ปีได้รับเงินบำนาญ 2,450 บาท ส่งประกันสังคมมา 17 ปีได้รับเงินบำนาญ 2,300 บาท ส่งประกันสังคมมา 16 ปีได้รับเงินบำนาญ 2,150 บาท ส่งประกันสังคมมา 15 ปีได้รับเงินบำนาญ 2,000 บาทนะครับ นี่คือเรทเงินบำนาญทั้งหมด ถามว่าอันนี้ผมคิดด้วยการคิดเครื่องคิดเลข หรือเปล่า ไม่ ผม คิดโดยใช้สูตรนะครับ สูตร Excel เนี่ยแหละ นะครับ โดยเข้าสูตร Excel เรามีสูตรอยู่แล้ว แล้วก็ ใส่สูตร Excel นะครับ มันก็จะออกมาเป็นข้อมูล อย่างที่เห็นนะครับ ซึ่ง Excel เนี่ยเวลาคำนวณเนี่ยถ้าใส่สูตรถูกมันคำนวณเป๊ะอยู่แล้วนะ คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับท่านที่กำลังคำนวณบำนาญนะครับ คลิปหน้าก็จะเป็นอีกเรทเงินเดือนหนึ่ง เดี๋ยวมาดูกันว่าเรทเงินเดือนนั้นเท่าไหร่นะครับ ผมจะมาพูดคุยกันนะครับ คลิปนี้ก็ฝากกันไว้เพียงเท่านี้นะ ติดต่อสอบถามสำนักงานประกันสังคมนะครับ สอบถามได้ที่ 1506 24 ชั่วโมง